สวัสดีครับต๊ะคุงลุ่มแม่น้ำวังนะครับ วันนี้ก็มาชมบรรยากาศยามทุ่งนะครับ นี่ครับ ข้าวกำลังออกรวงครับ ต้นสูง สวยงามมากเลยครับ บรรยากาศตอนห้าโมงเย็นนะครับเนาะ มาชมทุ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเดินทางไปจังหวัดจันทบุรีนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ตุลาคม หกสาม นะครับ นี่ครับ หอมกลิ่นข้าวใหม่นะครับนี่ นี่ ดู ข้าวเขียวครับ คุณโอ๊ตก็อยู่นู่น นู่นครับ พรุ่งนี้เดินทางนะครับ พรุ่งนี้ โอเคครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศทุ่งนาให้ชมอีกสักพักนะครับเนาะ แล้วก็เตรียมตัวเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋านะครับ เดินทางไปพรุ่งนี้เช้านะครับ go to จันทบุรีนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดไปถึงจันทบุรีเดี๋ยวจะถ่ายคลิปเนาะ ถ้าไปเที่ยวทะเลนะครับ โอเคครับ บรรยากาศนะครับ นี่ต้นข้าวเขียวขจีครับกำลังออกรวงแล้วเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ออกรวงแล้วออกรวงแล้ว เสียงปลาออกอยู่ครับนี่ อืม ของแม่นะครับนู่น นี่ครับ ยาวเนี่ยครับ ปุ่นสุดปุ่นนะครับ บรรยากาศดีครับ แดดอ่อนๆนะครับเนาะเมื่อเช้ามันครึ้มทั้งวันเลยครับ เพิ่งมาแดดตอนประมาณสามโมงเนี่ยครับ นี่ครับ น้ำก็มี ดู สวยงามครับ เดือนหน้าคงได้เกี่ยวแล้วครับ แม่ปลูกทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ ข้าวข้าวเจ้าครับ มาดู ทางน้ำไหลครับ ทุกปีนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดมีน้ำปลาเต็มนะครับ มาจับปลากระโอ๊ตนะครับ ตรงปากท่อนู่นนะครับ พอปีหลังๆมานี่ไม่มีปลานะครับ มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ นี่ก็ เป็นน้ำเหมืองนะครับนี่ น้ำเหมือง ยาวผุด ยาวสุดปูนนะครับ เมื่อก่อนนะครับ จะเอาสวิงนะครับ มาซ้อนปลาตรงปากท่อนะครับ ม่วนขนาดนะครับ แต่พอปีนี้นะครับ สองสามปีนี้ไม่ได้ไม่ได้จับปลาแล้วครับ อันนี้ก็ทุ่งนาข้างๆกันนะครับ เขียวขจีเหมือนกันครับ แล้วก็ ข้าวออกรวงเหมือนกันครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ สดชื่น นี่ครับ โอ๊ตลงไปนู่นครับ มีปลาไหมโอ๊ต ปลาอยู่ในนาเนาะ นี่ครับ โอเคครับ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าถ้าไปถึงจันทบุรีเมื่อไหร่ก็จะถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ